สอนวาดไททันมหึมาจาก Attack on Titan by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างรูปหน้าก่อนค่ะ จะเป็นส่วนกะโหลก ส่วนใบหน้าเป็นลักษณะนี้นะคะ ร่างกากบาท แล้วก็ขีดเส้นที่แบ่งคิ้วตาจมูกปากนะคะ แล้วก็หู ทันไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เติมคาง เติมบ่า แล้วก็ล่างส่วนหัวกะโหลก จากนั้นจะมีส่วนที่เป็นแหว่งๆข้างๆตรงนี้ค่ะ ไททันมหึมาจะเห็นตัวที่เป็นกะโหลกและกล้ามเนื้อ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตรงนี้จะเป็นตานะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใบหูปกติเลยค่ะ ดวงตาจะเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นกระดูกของจมูกค่ะ เนี่ยค่ะ คร่าวๆ แล้วก็ตัวนี้ กระดูกตรงนี้นะคะ วาดจากหางตาลงมาเฉียงมาที่จมูกแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้าง แล้วก็มันจะลงไปแบบนั้นนะคะ เป็นเหมือนเราวาดตัว W อะค่ะ เนี่ยค่ะ คร่าวๆแบบนี้ แล้วก็ส่วนข้างๆขอบหน้าจะเป็นเหมือนกระดูกนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นเนี่ยค่ะ กระดูกเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคางนะคะ ค่ะ ส่วนนี้จะมีฟันนะคะ อยู่ตรงนี้ คร่าวๆฟันเราจะขีดเป็นเส้นแบบนี้เพื่อเติมซี่ฟันนะคะ โอเค ดวงตาใส่ลูกตาด้านในค่ะ ตกแต่งเส้นตรงนี้ให้เห็นต่างกันชัดเจนนิดนึงนะคะ โอเค จากนั้นจะมีรอยร้าวที่กะโหลกด้วยนะคะ เราล่างหัวกะโหลกเราใส่คร่าวๆที่เป็นตัว มัสเคิลค่ะ ตัวกล้ามเนื้อที่จะมองเห็นจากไททันมหึมา โอเค รอยร้าวตรงนี้นะคะที่บอกไป แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระดูกส่วนที่ลงมาตอนตรงช่วงอกนะคะ ซี่โครงจะพาดไปลักษณะนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ขีดเป็นเส้นกล้ามเนื้อจะค่อนข้างเห็นชัด ลักษณะนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีควันนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ พลัง เขาจะต้องแบบว่าสลายในส่วนที่เป็น ตัวร่างกายของเขานะคะ ถ้าใช้มากก็ตัวนี้ก็จะดูผอมไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเพลิงนะคะ เป็นควันขึ้นมาจากลำตัว ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้นะคะ เราวาดรูปดวงตา วาดจมูก กระดูกตรงจมูก เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ดวงตา วาดดวงตาด้านในลูกตานะคะ อีกข้างทำเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ถมดำไปเลยนะคะ ในส่วนที่ไม่ใช่ดวงตา จากนั้นก็ตัดเส้นกะโหลกด้านบน เนี่ยค่ะ แล้วก็ขีดเส้นตรงที่เป็นกระดูก ที่จะเชื่อมมา ตรงด้านหน้านะคะ แบบนี้ ใส่เส้นกล้ามเนื้อค่ะ ข้างๆอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ วาดเส้นกระดูกมาตรงด้านหน้ากะโหลก แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ กระดูก ส่วนข้างใบหน้า เนี่ยค่ะ ก็กระดูก ตรง กระดูกฟันข้างล่าง แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่ฟันนะคะ คางจะออกมาอีกนิดนึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฟันขีดเส้นเมนเส้นหลักเลยค่ะ แล้วก็เราค่อยๆวาดฟัน ให้เขานะคะ แบบนี้ วาดด้านบนก่อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็วาดด้านล่าง นะคะ เป็นซี่ๆ ต่อกันกับด้านบน โอเคนะคะ จากนั้นก็เติมเส้นกล้ามเนื้อนะคะ เป็นเส้นขีดๆแบบนี้ เน้นตรงนี้ให้เป็นเงาหน่อย จะได้ดูมีมิติ แบบนี้ค่ะ ก็เส้นกล้ามเนื้อ บนใบหน้า เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย โอเค จากนั้นก็ใบหูนะคะ ใบหูจะเป็นวาดหูปกติได้เลยค่ะ ก็ส่วนที่เป็นโครงกระดูกช่วงคอ เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนซี่โครงออกไปข้างๆ จากนั้นก็วาดบ่าค่ะ วาดไหล่ ตรงนี้ทำให้มีมิตินิดนึง แล้วก็ขีดเส้นลงมาจะได้เห็นระยะระหว่างคางกับตัวลำคอนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนลำตัวแล้ว ตรงช่วงบ่าช่วงไหล่เนี่ยค่ะ คร่าวๆจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราวาดควันออกก่อนนะคะ เราจะได้ไม่วาดทับลงไปตรงควัน เนี่ยแล้วเราก็ขีดมาแบบนี้เรื่อยๆได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จนเต็มนะคะ โอเค วาดควันไปได้เรื่อยๆเลย เนี่ยค่ะ ควันออกจากกะโหลกบ้าง ควันออกจากลำตัวบ้าง ลักษณะนี้ค่ะ ของเจ้าไททันมหึมา ที่เราเห็นผู้ถือครองคนแรกนะคะ ก็คือแบบเบลทูธ แล้วก็ตอนนี้ก็โดนชิงไปเรียบร้อยแล้ว โอเค จากนั้นลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไททันมหึมาของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดรูปอะไรนั้นก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ